สวัสดีครับ ปกป้องชานันท์ยอดหงษ์ครับ คณะกรรมการ Thailand Pride ครับ แล้วก็เคยเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างสมรสเท่าเทียมครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 23 มกราคมครับ สมรสเท่าเทียมสามารถเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยได้แล้วครับ ถือว่าเป็นประเทศแรกนะครับใน Southeast Asia เลยที่มีสมรสเท่าเทียมครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีมาก แล้วก็ถือว่าเป็นหน้าอีกหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของประวัติศาสตร์กฎหมายไทย เป็นอีกพัฒนาการหนึ่งของกฎหมายไทยครับที่มีการแก้ไขเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมนะครับ การแก้ไขครั้งนี้เนี่ยทำให้กฎหมายเนี่ยสามารถครอบคลุมไปถึงความหลากหลายทางเพศด้วย วันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานเขตบางรักบนถนนสีลมนะครับ ก็สีลมถือได้ว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่รุ่มรวยด้วยอัตลักษณ์และความหลากหลายนะครับ ไม่เพียงแต่ความหลากหลายทางเพศนะครับ ยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ด้วย การเจริญเติบโตในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมครับ ถือว่าเป็นเมืองที่มีต้นทุนมากๆ เพราะว่าสีลมเองเนี่ยก็ถือว่ามีสภาวะแบบจานสลัดเป็นชามสลัดนะครับที่มีหลากหลายวัฒนธรรมคลุกรวมกันนะครับ เป็นต้นทุนที่ดีมากๆเลยที่เราจะพัฒนาต่อยอดต่อไป ให้เกิดความหลากหลายมากขึ้นนะครับ และนำไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจได้หรือว่า Creative Economy ได้ครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่า Thailand Pride เนี่ยจะผลักดันอะไรต่อไปในพื้นที่สีลมนี้ครับ